พี่เจริญครับบอกก่อนเลยครับ ผมเนี่ยรู้วงในมา
เฮ้ย
รู้เข้าไปในใจของน้องแบงค์เลยว่า
ไอ้จุบะฮะ
ตกใจขนาดนี้เลย
ก็คุณบอกคุณรู้ลึกขนาดนั้น
คือผมเนี่ยรู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยน้องแบงค์เขามีโค้ชในดวงใจของเขา
คุณพี่โจครับ
ครับ
ผมก็รู้ คุณจะไม่ใช่คุณรู้คนเดียว ผมรู้ลึกเหมือนกัน
อ้าว
เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมครับ
หรือเปล่า
ทำไมฮะ
เพราะไอ้ตัว V reporter คนนี้ไง
อ้าวรู้เหมือนกันเหรอ
คนนั้นไง
อ๋อเหรอ
นั่นไงนะ
ไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา
เสียงสุดยอดมากเลยทีเดียว นะฮะเป็นไงบ้างแล้วหายตื่นเต้นหรือยังจากรอบแรกมาสู่รอบ blind audition
ก็หายแล้วครับตอนนี้
เลยนะ ดีใจมากนะครับผม
มากครับ
นะฮะเป็นไงบ้างโค้ชเลือกถึงสองคนเลยทั้งพี่ก้องกับพี่คิม
ครับ ก็ดีใจนะครับ แต่จริงๆแล้วอยากอยู่ทีมพี่สแตม
ฮะ เออทำไมอยากอยู่ทีมพี่สแตม
อ๋อชอบเพลงที่เขาแต่งครับ
อ๋อได้ติดตามผลงานเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะครับแล้วจังหวะที่เขาเนี่ยต้องแย่งกับเราแย่งเราโค้ชทั้งสองคนนี่รู้สึกไงครับตอนนั้น
ก็จริงๆแล้วก็เลือกยาก
เลือกยากใช่ไหม
ครับ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกพี่คิมมีอะไรเห็นเราลังเลอยู่เหมือนกันบนเวทีแบบดูลังเลมากเลยทีเดียวว่าเอ๊ะจะอยู่กับใคร
เพราะว่า เพราะว่าเขาร้องเพลงดีมาก ก็น่าจะดีครับได้อยู่ทีมเขา
ไม่แต่พี่ก้องเนี่ยหันมาดูมองเราคนแรกเลยนะแบบกดปั๊มขึ้นมาคนแรกเลยอ่ะ
จ้า
เออ
อันนั้นผมก็ลืมคิดเหมือนกันพี่
เป็นสิ่งที่ลืมคิดนั่นเอง
เปลี่ยนได้ไหม
ไม่ทันแล้ว
พูดเล่นครับพูดเล่น
เออยังไงก็นะครับผมเดี๋ยวว่าในรอบต่อไปนี้ต้องเตรียมตัวเนาะ นะครับเดี๋ยวจะมีการมีวางแผนการซ้อมหรือว่าอะไรไงไหมฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับ เดี๋ยวรอไอเดียก่อน
เออได้เลยอ่ะคุณยายบ้างคุณยายรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจค่ะ
ครับผม
ยายความดันขึ้น
นะครับนั่งในห้อง Family Room เป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหมครับ โอ้โห
ยายเงียบอย่างเดียว
คุณยายพูดไม่ออกเลยคุณแม่ดีกว่าคุณแม่โอ้โห
ค่ะตื่นเต้นค่ะ
ครับผมนะ
ก็ดีใจนะว่าลูกเก่ง
ครับผม
เขาก็แสดงความสามารถของเขาได้เต็มที่
นะฮะขอให้ รอบต่อไปโชคดีนะครับน้องแบงค์ครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะ The Voice จริงๆตัวจริงครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ทำไมพี่สแตมไม่เรียกผมครับผม
เฮ้ยยังไงดีอะแบงค์พี่ขอโทษ พี่อยากเลือกแต่ว่า พี่อยากให้อยู่กับรุ่นใหญ่ที่ดูแลน้องได้นะครับ
ทำไมพี่สแตมไม่เลือกผมครับ
ทำไมสแตมไม่เลือกอ่ะ
โดนรู้สึกผิดเลยนะเนี่ย
ขอโทษว่ะ คนดูอะไรข้างหลังเร็ว โอ้ยแต่โค้ชสแตมมาเสียดายตอนนี้มันก็สายไปแล้วนะ
ไม่ทันแล้ว
เพราะว่าขนาดพี่เจนนิเฟอร์คิมกับพี่ก้องสหรัฐเนี่ยเขาเอ่ยปากชมไม่ขาดปากขนาดนี้แสดงว่าน้องเขานี่มีของดีจริง
ๆเป๊ะมาก
ถูกต้อง
รุ่นใหญ่
แล้วที่สำคัญ ผมเชื่อว่าความฝันของใครหลาย ๆ คน รวมไปถึงผมด้วย
เฮ้ย
อยากจะมีเสียงที่เปี่ยมไปด้วยพลังเหมือนกับน้องแบงค์ ลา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 
พรุ่งนี้ไม่มาใช่ไหม เห็นลาตลอดเลยเนี่ย
ไม่ใช่ลานี่
เอาไม่ใช่ลาอ๋อวอร์มเสียง
ลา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 
เดี๋ยว
ลา
อย่าเพิ่ง
ลา
เดี๋ยว
ลา
คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งครับใจเย็นนี่ตกใจกันไปตามๆกันใช่ไหมครับทำไมพี่เจริญมาโชว์พลังเสียงอะไรขนาดนี้คือจริง ๆ แล้วพี่เจริญเนี่ยเขาอยากจะเข้ามาสมัครเป็นผู้เข้าแข่งขัน The Voice
ลาลาลา
นี่คนนี้ผมขอนำเสนอนะครับแกซ้อมอย่างนี้มาตั้งแต่ The Voice ยังไม่เข้ามาถึงเมืองไทยเลย
ลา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 
แล้ววันนั้นครับวันที่ออดิชั่นครับ
ลาลา
แกไปเลือกซื้อหมวกครับนะฮะว่าเอ๊ะไว้ไหนจะดูดีแกลืมไปว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ดูลุคไม่ได้ดูหน้าตาเขาฟังแต่เสียงวันนั้นซื้อหมวกปุ๊บได้หมวกตอน4 ทุ่มไปไม่ทันจบเลยนี่เรียกว่าแต่ว่าหมวกใบนี้เข้ากับพี่มากชอบ
ใครใช้แกเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
เดี๋ยวไม่ใช่เจ๊ก็บอกเหมือนกับว่าจริงๆแล้วมันมีหลายคนที่อยากจะเข้ามาสู่รอบนี้แต่
ถูก
อาจจะพลังเสียงสู้แบงค์เขายังไม่ได้
ใช่
แล้วแบงค์เขาเนี่ยคือจะบอกว่าไม่ได้มีพลังเสียงแค่ในเวทีนี้เท่านั้น
เฮ้ย
เขาเสียงแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรผมมีภาพงานที่สมัยที่เขาเคยร้องเพลงในงานงานหนึ่ง
เฮ้ยคุณ
โชว์พลังเสียง
คุณนี่สมกับการเป็น V reporter มาก
แน่นอนผมโทรไปหาครอบครัวเขาเลย
เฮ้ย
ถ้าอยากให้น้องเขาอยู่รอดปลอดภัยเอาคลิปสมัยนู้น
คุณขู่อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่รู้เขาก็อยากให้แหละ
สุดท้ายเขาให้ใช่ไหม
ให้ครับ
นี่เราก็จะได้ดูใช่ไหม
ได้ดู
ไปดูกันเลยดีกว่า
ไปดูกันเลยครับ
ลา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 
หมวกสวยนะ
ลา
Io ti perdei, fior d'amore, fior d'amore mio speranza, alla vita che
พี่โจครับ ผมได้ยินมาว่างานนี้เป็นงานใหญ่มากที่จัดขึ้นที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย แสดงว่าน้องแบงค์นี่ไม่ใช่คนธรรมดานะครับ น้องเขาเป็น
อะไรครับ
X-Men
ว้าย
ไม่ใช่
เขาคนธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่าพลังเสียงเขาสุดยอดมากๆ
ใช่
แล้วก็ผ่านเวทีใหญ่ ๆ แบบนี้มาแล้วนะ
ครับ
แล้วจะบอกว่าภาพแบบนี้เนี่ยหาดูที่อื่นไม่ได้นะจ๊ะ
ไม่ได้ มีแบบว่าให้ดูให้เจาะเฉพาะรายการนี้รายการเดียว
รายการเราสักอย่าง V Reporter เจาะลึกทุกอย่าง นี่จะบอกว่าใครที่ชื่นชอบผู้เข้าแข่งขันคนไหนอะไรยังไง ดู The Voice จบปุ๊บต้องมาดูที่นี่ต่อ
V Reporter
ใช่
ที่พี่โจพูดทั้งหมดถูกต้องทุกประการนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่สนใจอยากรู้เรื่องราวทุกรายละเอียดเจาะลึกว่าใครเป็นมายังไง อะไรที่แบบว่าอยู่เบื้องหลัง V Reporter จะนำมาฝากแน่นอนนะครับ แต่วันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการ V Reporter Presented by The Base Condominium ครับ
ห้ามพลาดนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลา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 
ลาแล้วครับ